Waiting in the flesh does not work.
การรอคอยด้วยเนื้อหนังของเราเองมันจะไม่ได้ผลนะ
That's why we have to wait in the scriptures, in the Word.
เราจึงต้องรอคอยด้วยการเชื่อในถ้อยคำใคร่ครวญถึงถ้อยคำ
But know this,
แต่ให้รู้ว่า
the Word of God is true.
ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นความ จริง
It always works.
แล้วก็ได้ผลเสมอแหละ
Hello everyone, we are excited to invite you to our first Faith and Business Seminar.
สวัสดีทุกคนนะคะ เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆที่จะมีโอกาสได้เชิญทุกคนมาร่วมในงานสัมมนาความเชื่อกับธุรกิจ ซึ่งเป็นงานสัมมนาครั้งแรกที่เราได้จัดขึ้นมา
You know, if you study the Bible, you'll realize that it is the perfect manual for life.
ถ้าคุณได้ศึกษาพระคัมภีร์คุณจะรู้เลยว่าพระคัมภีร์นั้นเป็นคู่มือในการดำเนินชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุด
The Bible gives us wisdom for every aspect of our lives.
เพราะพระคัมภีร์นั้นได้ให้สติปัญญากับเราสำหรับการดำเนินชีวิตในทุกๆด้านเลย
Which includes how to build a successful business that honors God as well.
แล้วก็รวมไปถึงวิธีการที่เราจะสร้างธุรกิจของเราขึ้นมา และทำธุรกิจตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จเพื่อเป็นการถวายเกียรติต่อพระเจ้า
So hurry up, sign up, and join us.
ยังไงรีบๆนิดนึงนะครับ ที่จะลงทะเบียนแล้วก็สมัครเข้ามาร่วมในงานสัมมนาครั้งนี้
We will talk about unshakable principles that will help us in our business from the Word of God.
ในงานสัมมนาครั้งนี้คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการที่มีความสำคัญและจำเป็นมากๆในการทำธุรกิจ
And I promise you that this will greatly help you.
และผมรับประกันเลยนะครับว่าความจริงตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณในการทำธุรกิจของคุณแน่นอน
And I believe that the Holy Spirit will show us great and mighty things from the Word.
ผมเชื่อว่าในวันนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เตรียมสิ่งดีๆ เป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่จะเปิดเผยให้เราเห็นจากในถ้อยคำของพระองค์
So come and be prepared for the success that God has already planned for you.
มานะครับ เพื่อคุณเองจะได้เตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับมือกับความสำเร็จอย่างที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับคุณ
God bless you, and we'll see you there.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วเราจะเจอกันในวันนั้น
Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, once again, sign up for our Emmaus Bible Course online.
ยังไงสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเรียนหลักสูตร เอมมาอูส ออนไลน์ลงได้แล้วนะครับ
You know, there are many places where you can study the Bible.
ก็มีหลายสถานที่นะที่เราสามารถจะศึกษาพระคัมภีร์ได้
And invest, investing in your spiritual growth is one of the most important things.
แล้วการลงทุนกับชีวิตทางฝ่ายวิญญาณที่จะเติบโตมากยิ่งขึ้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากด้วย
And so Many years ago, we designed Emmaus Bible Course
เมื่อหลายปีก่อนเราได้ออกแบบหลักสูตร เอมมาอูส ออนไลน์ขึ้นมา
with a heart to help Christians get grounded in New Covenant truths.
ด้วยหัวใจที่อยากจะช่วยให้คริสเตียนได้หยั่งรากลึกลงบนพื้นฐานความจริงของพันธสัญญาใหม่
Because if the Bible says that we are now in the New Covenant,
เพราะถ้าพระคัมภีร์บอกว่าตอนนี้เราอยู่ภายใต้พันธสัญญาใหม่
we want to understand what the New Covenant is.
เราเองก็อยากจะเข้าใจก่อนว่าพันธสัญญาใหม่นั้นมันเป็นยังไง
We want to live in the power of the New Covenant.
เพราะว่าเราเองก็อยากจะดำเนินชีวิตอยู่ในพลังของพันธสัญญาใหม่
And so in every subject,
ในทุกๆวิ ชา
you will understand the New Covenant, get rooted in the truths.
คุณก็จะเข้าใจถึงพันธสัญญาใหม่ แล้วคุณเองก็จะได้หยั่งรากลึกลงในความจริง
And you know, two things will happen in your life.
แล้วคุณรู้ไหมว่ามันจะมีสองอย่างใหญ่ๆเลยนะที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ
You will live in victory.
คือคุณเองเนี่ยจะได้ดำเนินชีวิตอย่างมี ชัยชนะ
And you'll walk in God's purpose for your life.
และดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของคุณด้วย
You know, one of the uh, subjects that we cover
มีวิชาหนึ่งที่เราได้สอนกันในหลักสูตร นี้
is also biblical healing.
ซึ่งเป็นวิชาการหายโรคตามแนวทางพระคัมภีร์
You know, in the New Covenant,
ในพันธสัญญาใหม่
through the finished work of Jesus,
ผ่านทางการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์
healing and the power to live in health has been provided.
การหายโรค แล้วพลังที่จะทำให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีสุขภาพที่ดีได้ตลอดไปนั้น ก็อยู่ในพันธสัญญาใหม่ นี้
You don't have to be destroyed by sickness and disease.
คุณไม่จำเป็นต้องเห็นชีวิตตัวเองโดนทำลายเพราะความเจ็บป่วยหรือโรคภัยไข้เจ็บ
You can live in health,
คุณสามารถมีสุขภาพที่ดีได้
live a long life,
มีชีวิตที่ยืนยาว
and fulfill God's purpose for your life in the earth.
แล้วทำให้จุดประสงค์ของพระเจ้าบนโลกใบนี้ในชีวิตของคุณนั้นสำเร็จลง ได้
And so I hope you sign up.
ผมก็หวังว่าคุณจะลงทะเบียนเรียนนะ ครับ
You know, we will leave the, uh, the registration link under this video.
ด้านล่างวิดีโอตรงนี้เราก็จะมีลิงก์สำหรับการลงทะเบียนเรียนนะ ครับ
And we look forward to seeing you.
แล้วเราก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอคุณในหลักสูตรนี้นะ
All right, let's go to um, Romans fifteen four this morning.
ตอนนี้ให้เราไปดูในโรมบทที่ สิบห้า ข้อสี่ด้วยกัน
For whatever things were written before were written for our learning, that we through the patience and comfort of the Scriptures might have hope.
เพราะว่าสิ่งที่เขียนไว้ในสมัยก่อนนั้นก็เขียนไว้เพื่อสั่งสอนเรา เพื่อเราจะได้มีความหวังโดยความเพียรและความชูใจด้วยพระคัมภีร์
You know, one of the things that you see in the Scriptures um, are promises, the promises of God concerning our lives.
อย่างหนึ่งที่คุณเห็นจากในพระคัมภีร์ก็คือคำสัญญาต่างๆของพระเจ้าที่สัญญาไว้เกี่ยวกับชีวิตของเรา
And uh, the things, the blessings that you have in Christ.
และพระพรมากมายที่คุณมีอยู่ในพระเยซูคริสต์
You know, but sometimes what the Word of God says and our life experience does not line up.
แต่บางครั้งสิ่งที่ถ้อยคำของพระเจ้าได้พูดเอาไว้กับประสบการณ์ในชีวิตของเรานั้นมันไม่ตรงกันน่ะ
You know, The word says we're healed,
ถ้อยคำบอกว่าเราหายดีแล้ว
but we are, we are struggling with sickness.
แต่เรายังมีอาการเจ็บป่วยทางร่างกายของเราอยู่
The word says we're, we are redeemed from the curse,
ถ้อยคำบอกว่าเราถูกไถ่แล้วจากทุกคำสาป แช่ง
uh, but we're struggling with, you know, lack.
แต่เราเองก็ยังต้องต่อสู้ดิ้นรนกับความขัดสนในชีวิต
And we can list down many other areas of our lives.
หรือเราอาจจะพูดถึงรายการอื่นๆอีกมากมายในชีวิตของ เราได้
You know, and so sometimes Christians become discouraged and frustrated
บางครั้งคริสเตียนเองก็เลยรู้สึกทั้งหงุดหงิดแล้วก็ผิดหวัง
because what they see in the Word of God,
เพราะสิ่งที่เขาเห็นจากถ้อยคำของ
uh,
พระเจ้า
is not being experienced in their life.
ทำไมมันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นประสบการณ์จริงในชีวิตของเขาล่ะ
And this is where we need to understand
ตรงนี้คือจุดที่เราจะต้องเข้าใจ
that spiritual truth
ว่าความจริงทางฝ่ายวิญญาณ
is always a reality.
ก็เป็นความจริงเสมอแหละ
But the manifestations, many times, is a process.
แต่ว่าหลายๆครั้งการปรากฏสำแดงออกมาสู่ชีวิตภายนอกร่างกายนั้นเนี่ยมันก็เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลา
And so what is God's will for us?
และอะไรคือความประสงค์ของพระเจ้าสำหรับเรา
Is to stand on the Word of God,
คืออยากจะให้เราเนี่ยเชื่อมั่นในถ้อยคำของพระเจ้าไว้เสมอ
even though we have not experienced or seen yet.
ถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้เห็นความเป็นจริงทางฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้นเป็นประสบการณ์จริงใน ภายนอก
But you see, many Christians let go of the Word of God during that process.
แต่คริสเตียนหลายๆคนระหว่างกระบวนการตรงนี้เนี่ยก็ถอดใจทิ้งถ้อยคำของพระเจ้าไปละ
And so how do we wait?
แล้วเราจะรอได้ยังไง
I'm not saying we wait for God.
ผมไม่ได้หมายความว่าเรารอพระเจ้า นะ
You know, God is not the one who is slow.
เพราะพระเจ้าไม่ได้เป็นผู้ที่เฉื่อยช้า
God is not the one who is withholding.
พระเจ้าไม่ได้เป็นผู้ที่หวงสิ่งดีไว้จาก เรา
You know, but there are many hindrances.
แต่มันก็มีอุปสรรคมากมาย
All right, and, and sometimes the hindrance can be our lack of growth.
และบางครั้งอุปสรรคอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เติบโตจริงๆ
You know, but the Word of God is always true.
แต่ถ้อยคำของพระเจ้ายังไงก็เป็นความจริงเสมอ
God said, my word, when I send forth, will never come back empty.
เพราะพระเจ้าได้บอกไปแล้วว่าถ้อยคำของเราเมื่อถูกส่งออกไปก็จะไม่กลับมาหาเราอย่างว่างเปล่า
It'll always accomplish the purpose for which it is sent forth for.
แต่ก็จะสัมฤทธิ์ผลตามที่ถ้อยคำนั้นได้พูดเอาไว้หรือบอกเอาไว้
And so the first mindset we embrace is that the Word of God is unfailing.
อย่างแรกเลยที่เราจำเป็นจะต้องเปิดใจยอมรับความจริงตรงนี้ก็คือถ้อยคำของพระเจ้าไม่มีวันล้มเหลว
And so sometimes there is a waiting period.
แต่บางทีมันก็มีช่วงระยะเวลาของการรอคอย
From the time you receive the revelation
จากช่วงเวลาที่คุณเองได้รับการเปิดเผยสำแดงละ
and you believe
แล้วคุณก็เชื่อ
to the time you see it in the physical realm.
จนถึงช่วงเวลาที่คุณเห็นสิ่งนั้นน่ะมันปรากฏออกมาอยู่ในโลกฝ่ายธรรมชาติ
You know, that time is very, very important.
ช่วงเวลาตรงนี้สำคัญมากๆนะ
You know, what does the scripture say?
พระคัมภีร์สอนเราว่ายังไง
There is seed, time, and harvest.
มันก็มีช่วงเวลาของการหว่านและการเก็บเกี่ยว
All right, there's time in between,
มันก็จะมีช่วงระยะเวลาระหว่างตรงนั้นถูกไหม
right? And so what's gonna help us during that time?
แล้วอะไรจะมาช่วยเราได้ในช่วงเวลาที่เรารอคอย
Uh, notice the Bible here says,
ให้เราดูนะพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่า
the patience and comfort of the scriptures
เพื่อเราจะได้มีความหวังโดยความเพียรและความชูใจด้วยพระคัมภีร์
Now we see two things here.
เราก็เห็นสองอย่างด้วยกันจากในข้อนี้
Patience
ความเพียร
and comfort.
และความชูใจ
Where does it come from?
แล้วตรงนี้มาจากไหน
From the scriptures.
มาจากพระคัมภีร์
And what happens?
แล้วเกิดอะไรขึ้น
We don't give up hope.
ก็จะทำให้เรานั้นน่ะไม่ยอมทิ้งความหวัง ไป
In other words, our confident expectation to see or experience what the Word of God says never dies off.
คือความคาดหวังอย่างมั่นใจว่าเราจะได้เห็นผลอย่างที่ถ้อยคำของพระเจ้าได้พูดเอาไว้แบบนี้ มันก็จะเป็นความเชื่อของเราไปตลอดเลย
So I want us to understand
ผมอยากให้เราเข้าใจ
that the, the waiting of faith is not just waiting, doing nothing.
ว่าในช่วงการรอคอยของความเชื่อของเราตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย นะ
You know, it's not saying, you know, God, when is God gonna do this?
ไม่ได้บอกโอ๊ยเมื่อไหร่พระเจ้าจะทำเรื่องนี้สักที
You know?
เนี่ย
And we just, you know, we just engage ourselves in the things of the world and things of the flesh, you know.
แล้วเรารอคอยตรงนั้นอยู่เราก็เลยไม่ได้สนใจถ้อยคำของพระเจ้าเราก็ไปมีส่วนร่วมกับอะไรต่างๆนานาของโลกนี้เยอะแยะ
You know, that is not Bible waiting,
ตรงนั้นไม่ได้เป็นการรอคอยที่เป็นไปตามแนวทางพระ
right?
คัมภีร์
It is not a waiting of faith.
ไม่ได้เป็นการรอคอยด้วยความเชื่อเลยนะ
The way we wait for the manifestation
คือวิธีที่เรารอคอยที่จะเห็นการปรากฏสำแดงนั้น
is by staying focused on the scriptures.
ก็คือการที่เราต้องจดจ่อเชื่อในพระคัมภีร์เอาไว้เสมอ
What happens
แล้วเกิดอะไร ขึ้น
is that when we focus on the Word of God,
คือเมื่อเราจดจ่อที่ถ้อยคำของพระเจ้า
that is the right way to wait.
มันก็เป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุดเลยในการรอคอย
And when we are in the scriptures,
และเมื่อเราเองนั้นน่ะยังเชื่อมั่นอยู่ในพระคัมภีร์
notice the benefits.
ให้เราดูผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น
We'll have patience.
เราเองก็จะเห็นความอดทนหรือความเพียรตรงนี้
Patience simply means
คำว่าอดทนตรงนี้หมายถึง
the ability to not give up.
มันเป็นความสามารถที่เราจะไม่ยอมแพ้
The ability to not give up.
มันเป็นความสามารถที่จะช่วยเราให้เราไม่ยอมแพ้
That comes from the scriptures.
ซึ่งความสามารถตรงนี้จะมาจากพระคัมภีร์นะ
See? If we know the promise,
ถ้าเรารู้จักคำสัญญาของพระเจ้า
but we don't wait by being in the scriptures,
แต่เราไม่ได้เหมือนรอคอยตามที่พระคัมภีร์บอกเราว่าให้เรานั้นน่ะเชื่อมั่นอยู่ในคำสัญญา
and we get distracted by other things,
มันก็จะทำให้เราถูกสิ่งอื่นๆรอบตัวดึงความสนใจออกไป
it's possible that we lose our patience
แล้วในที่สุดเองเราก็จะรู้สึกว่าอดทนต่อไปไม่ไหว
and we give up
แล้วเราเองก็ยอม แพ้
and we go to the wrong sources for answers.
แล้วเราก็จะต้องไปพยายามหาคำตอบจากแหล่งอื่นที่มัน
And,
ไม่ใช่ ไง
and so when we stay in the scriptures,
แต่ถ้าเราเลือกที่จะเชื่อตามที่พระคัมภีร์พูดต่อไป
see, while we're waiting for the manifestation,
ในขณะที่เรารอการปรากฏสำแดงให้เกิดขึ้น
we will have patience.
เราก็จะเห็นว่าเออเรามีความอดทนได้ อะ
And then we see comfort.
แล้วเราก็จะได้เห็นการปลอบใจหรือว่าคำหนุน ใจอ่ะ
The scriptures will always comfort us.
เพราะว่าข้อพระคัมภีร์ก็จะคอยปลอบใจคอยหนุนใจเรา
And most, most Christians, you know, they face problems during that time,
คริสเตียนส่วนมากเนี่ยเขาก็จะเจอปัญหาในช่วงเวลาตรงนี้
right? 'Cause they just say, I'm waiting on God.
และเขาก็จะบอกว่าเออก็ฉันรอพระเจ้าอยู่อ่ะ
But not, they're not waiting in the scriptures.
แต่เขาไม่ได้รอคอย เชื่อตามพระคัมภีร์ ไง
And that's why they lose patience
มันก็เลยทำให้เขารู้สึกอดทนไม่ไหว
and they don't connect with that comfort of the scriptures.
แล้วก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ได้รับการหนุนใจที่มาจากข้อพระคัมภีร์
We have to stay encouraged through the scriptures.
เราจำเป็นจะต้องมีกำลังใจไว้เสมอโดยผ่านทางข้อ พระคัมภีร์
All right? Patience and encouragement or comfort,
ความอดทน ความชูใจหรือว่ากำลังใจนี้
you know, comes from the scriptures.
ก็จะเกิดขึ้นจากข้อพระ คัมภีร์
And so when you are believing God for a promise to manifest,
เมื่อคุณกำลังเชื่อพระเจ้าเกี่ยวกับคำสัญญาของพระองค์ที่จะปรากฏออกมาสู่ชีวิตภายนอก
stay in the scriptures as much as possible.
ก็ให้คุณนั้นนะเชื่อมั่นในพระคัมภีร์ตรงนี้ต่อไปเท่าที่คุณจะทำได้
Um, for example,
ตัวอย่างนะครับ
if you're waiting for the manifestation of healing,
ถ้าคุณกำลังรอให้การหายโรคเนี่ยปรากฏทำงานส่งผลออก มา
now you know that healing already belongs to you,
คือคุณรู้อยู่แล้วว่าโอเคการหายโรคเนี่ยเป็นสิทธิ์ของคุณ
and uh, you believe it,
คุณเชื่อตามนั้นด้วย
but the manifestation has not come yet
แต่ว่าการ ปรากฏสำแดงมันยังไม่ได้เกิดขึ้นในส่วนร่างกายของ
in your body.
คุณเลย
So what you can do is take scriptures about healing,
สิ่งที่คุณสามารถจะทำควบคู่ไปในช่วงเวลานั้นก็คือดึงเอาข้อพระคัมภีร์เกี่ยวกับการหายโรคออกมา
read them,
อ่าน
speak the word,
พูดออกมาพูดถ้อยคำ
and meditate on those scriptures.
ใคร่ครวญคิดถึงข้อพระคัมภีร์ตรงนั้นเสมอ
You know, that is a powerful biblical way to wait.
ตรงนั้นก็เป็นวิธีที่มีพลังซึ่งมาจากพระคัมภีร์ในการรอคอย
And so when we are in the scriptures,
เมื่อเรานั้นน่ะเชื่อมั่นในพระคัมภีร์เสมอ
it causes patience and comfort.
ก็จะทำให้เราเห็นความอดทนแล้วก็ความชูใจเกิด ขึ้น
And notice what happens.
แล้วมันจะเกิดอะไรตามมา
We have hope.
เราเองก็จะมีความหวัง
What does it mean?
แล้วตรงนี้หมายความว่ายังไง
We are always confident
เราก็จะมีความ มั่นใจ
that what the Word says
ว่าสิ่งที่ถ้อยคำได้พูดไว้
will be manifested in your life.
ยังไงก็จะต้องเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน
See, this is how we wait.
เห็นไหม นี่แหละคือวิธีการรอคอยของเรา
We can't do it in our flesh.
แต่เราทำด้วยกำลังเนื้อหนังไม่ได้หรอก นะ
You know, we are impatient. We lose our, you know, hope very soon.
เรา เราเป็นคนไม่ค่อยมีความอดทนคือเราเหมือนกับว่าแป๊บๆเดี๋ยวเราก็หมดความหวังอีกละ
You know, easy to become discouraged.
เดี๋ยวนิดๆหน่อยๆก็รู้สึกท้อใจตลอด
We see we can't do this in our strength.
เราไม่สามารถจะทำสิ่งนี้ด้วยกำลังของเราได้
<laughs> Waiting in the flesh does not work.
การรอคอยด้วยเนื้อหนังของเราเองมันจะไม่ได้ผลนะ
That's why we have to wait in the scriptures, in the Word.
เราจึงต้องรอคอยด้วยการเชื่อในถ้อยคำใคร่ครวญถึงถ้อยคำแต่ให้รู้ว่า
But know this, the Word of God is true.
ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นความ จริง
It always works.
แล้วก็ได้ผลเสมอแหละ
You know, I want to believe God,
ผมเองอยากเชื่อพระเจ้า
and I know His Word works.
และผมรู้ว่าถ้อยคำของพระองค์นั้นได้ผล
And sometimes, yes, we can lose patience and comfort.
บางครั้งเออเราก็อาจจะเหมือนกับหมดเอ่อความอดทนหรือว่าหมดกำลังใจไปบ้าง
And that causes us to lose hope.
มันก็ทำให้เราหมดหวังได้ไง
So what we have to do
แล้วสิ่งที่เราต้อง ทำ
is wait in the scriptures.
เราก็ต้องรอคอยด้วยการ เอ่อเชื่อตามถ้อยคำแล้วก็ใคร่ครวญถึงถ้อยคำ ไว้
I hope that this will help you today.
ผมก็หวังว่าความจริงตรงนี้จะเป็นพระพรกับคุณนะครับ
Let's pray.
เดี๋ยวให้เราอธิษฐานด้วยกัน
Father, we thank you that all your promises are yes and amen in Christ.
พระบิดาขอบคุณพระองค์ที่ทุกคำสัญญาของพระองค์คือใช่และอาเมนในพระเยซู คริสต์
And all your promises are true.
และทุกคำสัญญาของพระองค์นั้นเป็นความจริง
And we know that your promises have the power to bring these promises into reality.
และเรารู้ดีว่าคำสัญญาของพระองค์นั้นมีพลังที่จะทำให้ทุกคำสัญญานั้นเป็นจริงในชีวิตของ เรา
So we stand on your word today
วันนี้เราจึงยืนหยัดเชื่อมั่นในถ้อยคำของพระองค์
until we see the fruits.
จนกระทั่งเราได้เห็นผลแบบนั้นเกิดขึ้น
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, we pray that you will have a wonderful weekend.
เราขออธิษฐานนะครับว่าช่วงวันหยุดนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Hello, everyone. About eighteen years ago, God put a vision in our hearts.
สวัสดีทุกคนนะครับ เมื่อประมาณ สิบแปด ปีที่แล้ว พระเจ้าได้ใส่นิมิตเข้ามาภายในใจของเรา
Which moved us to launch our ministry here in Thailand.
จึงทำให้เราได้ก่อตั้งพันธกิจรับใช้ขึ้นมาในประเทศไทย
As we followed the plan and the vision of God,
เมื่อเราทำตามแผนการและนิมิตของพระเจ้า
you know, today we are seeing lives transformed and impacted by the gospel.
แล้วในวันนี้เราได้เห็นชีวิตผู้คนมากมายที่ได้รับผลกระทบ ได้รับการเปลี่ยนแปลงไปด้วยพลังของข่าวประเสริฐ
Through church planting in various cities,
โดยการก่อตั้งคริสตจักรขึ้นมาในหลายๆจังหวัด
through our online Bible school,
ผ่านทางโรงเรียนพระคัมภีร์ออนไลน์ของเรา
through leadership training,
ผ่านทางการฝึกฝนผู้นำ
and also through partnership with other Christian organizations.
และก็ยังรวมไปถึงการเป็นหุ้นส่วนกับพันธกิจรับใช้คริสเตียน อื่นๆด้วย
We are continuing to see the gospel advanced through this ministry.
เราจึงได้เห็นการขยายตัวหรือว่าข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้นยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องโดยผ่านทางพันธกิจรับใช้แห่งนี้
You know, but we're fully aware that all these things would not have been accomplished without faithful partners like you.
แต่เราก็รู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เลย ถ้าคุณเองไม่ได้เป็นหุ้นส่วนที่มีความซื่อสัตย์ในการรับใช้ร่วมกันกับเราผ่านทางพันธกิจนี้
Throughout all these years, you have stood with us in faith.
ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาคุณเองได้ยืนหยัดร่วมกันกับเราในความเชื่อ
You have prayed for us,
คุณเองได้อธิษฐานเผื่อเรา
and you have generously given into this ministry.
แล้วคุณเองก็มีหัวใจที่ให้การสนับสนุนด้านการเงินกับพันธกิจรับใช้แห่งนี้มาเสมอ
And so we want to take this time to convey our gratitude to you.
เราจึงอยากจะใช้เวลานี้ที่อยากจะขอบคุณทุกๆคนจริงๆ
Thank you for partnering with us in this vision that God has given.
และขอบคุณที่คุณเองได้เป็นหุ้นส่วนให้การสนับสนุน ในพันธกิจรับใช้แห่งนี้ซึ่งเป็นไปตามนิมิตของ พระเจ้า
You know, God has greater things for us to accomplish together.
และพระเจ้าเองก็ได้เตรียมสิ่งยิ่งใหญ่ไว้เพื่อที่เราเมื่อร่วมกันแล้วจะทำให้สิ่งเหล่านั้นสำเร็จลง ได้
So let's continue to partner together
ก็อยากจะหนุนใจให้เราที่จะเป็นหุ้นส่วนร่วมกันต่อ ไป
and see this nation and this world touched by the power of God's grace.
เพื่อเราจะได้เห็นคนในประเทศของเราและก็รวมไปถึงคนทั่วโลกเลย ที่จะได้รับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้วยข่าวประเสริฐแห่งพระคุณของพระเจ้า
Once again, thank you and God bless you.
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งและขอพระเจ้าอวยพรนะครับ